ไป ไป <laughs> สนุกจริงครับผมรีโคฟมัด มาผมตอนนี้ก็ได้ห้องกันแล้วนะเจอตัวเฟด มาก็ตัวเพตต้าเนี่ยเป็นตัวที่ผมนานๆนานๆทีจะจับนะผม ไม่ค่อยได้เล่นเลยตัวนี้ แล้วเขาขออาวุธใช่ไหม <laughs> ผมเล่นหมัดไม่ค่อยเก่งด้วยแหละแล้วก็เล่นลูกแก้วไม่เป็นก็เลยไม่ค่อยได้จับตัวนี้นะ เนี่ยฮะตีไม่โดน <laughs> ตียังไม่โดนเขาเลยนะ ตอนนี้เขากำลังได้ใจครับผม <laughs> โอ้ยไม่ตีเขาเลยสักที โอ้ โอ้ผมไม่น่ากดกระโดดอีกทีเลย เกือบตายเมื่อกี้ โอ้มันไม่โดนได้ไง ไปเลย แหม่ปาไม่โดนด้วย โอ้ ยังได้อยู่ครับผม โอ้ยอุ้ยคนสปอตดอทหลบได้พอดีเลย ไปเลยไม่ตายด้วย โอ้ผมจะตาย ไป <laughs> มาเปลี่ยนลูกแก้วบ้างดีกว่า โอ้โอ้โหไม่ทันได้เล่นเลย <laughs> โอ้ผมตายเลยครับผม อ๋อ ยังไง ไม่ เกือบโดนไป ไปรีโคฟเมื่อกี้ ถ้าแซงของลูกแก้วนี่ดีมากเลยนะมันไกลดิ ชอบ <laughs> กดชาร์จแล้วก็โดนด้วย โอ้โอ้แย่แล้ว ขึ้นก่อนเลยแล้วกัน ไป มาผมตอนนี้ก็สต็อกนำมาละ โอ้ย โอ้ย ยังรอดวะ รอดได้ไงวะเนี่ย ฮึบไม่โดน แหมพี่จา ทำท่าอะไรใส่ผม อุ้ยไม่โดน ไปจีจีครับผม2สต็อก เขาต้องการ rematch อะ <laughs> เปลี่ยนตัวไหม ผมไม่เปลี่ยนแล้วกัน เอ้าโอ้โหลืมเปลี่ยน stat โอ้โหเอาพลังโจมตีมา แย่แล้ว พลังป้องกันผมน้อยมากเลยเนี่ยแค่3หลอดเอง ไม่มีความอึดเลย โอ้ย ดูเหมือนเขาจะหยิบเมนมานะนิกเนี่ย มาลีดได้ครับผม <laughs> ปึ๊บ มีครบได้อยู่ ทำทุกคอมโบไม่ติด <laughs> ผมชอบรีโคฟของมัดมากเลยเนี่ย ท่ามันแรงดิแล้วก็ โกงด้วย <laughs> มันพุ่งขึ้นไปเลยอะ ผมกดบ่อยมากเลยเวลารีศัตรูได้เนี่ย เขาเตะผมใส่ระเบิดอะ เขาจะแกล้งผม <laughs> อุ้ยเขาเสียดอสเมื่อกี้ โอเคผมตายโดนสวนกะเพราลงมา ไม่เป็นไรผมได้อยู่ ทำไมเขาดูทายฮาร์ดจังเลย <laughs> อยากชนะแหละ ไป ฮึบไม่โดน ไปครับผมลีด <laughs> มาเปลี่ยนเป็นลูกแก้วบ้างดีกว่า ฮึบไม่โดน โอ้โอ เกือบไป ปาใส่ไม่โดนหรอก <laughs> โดนนี่แปลกมากเลยเนี่ย อ้าวเขาตกตายเองไป GG ผม2สต็อกเหมือนเดิมเลย <laughs> GG มาผมในห้องแล้วเจอกับตัวเวกเตอร์นะก็จะเป็นตัวที่ว่า ผมไม่ค่อยเห็นใครเขาเล่นกันอะ <laughs> มา ตัวที่ไม่ค่อยมีคนเล่น เบาด้วย โอ้โหตีไม่ค่อยจะโดนเลย <laughs> เขาตกตายเอาเขาออกด้วยโอ้จบกัน มาผมเจอตัวโอไลออนนะ ก็สีเดียวกันเลย <laughs> แล้วเขากดออกด้วยผม มาได้ห้องแล้วเจอตัวมูนิน กับด่านไมอามี่โดมครับผม โอ้ย โอ้ยโดน เอ็นไลท์ เฮ้ย เอาได้เฉยเลย <laughs> เปลี่ยนเป็นลูกแก้วบ้าง ไปอีกรอบหนึ่งเลย <laughs> ได้ไงวะเนี่ย ตัวมันเล่นสนุกนะเนี่ยตัวเนี้ย ถ้าเกิดมันเล่นเป็นอะ แต่ผมมันเล่นไม่ค่อยเป็นเลย เวลเท่าไหร่เวลไม่ถึง20เลยผมตัวนี้ อุ้ย แหม่ โดนเลย <laughs> มัวแต่ติดเล่น เขาเอาจริงวะ เขาเอาจริงแล้วเขาเอาจริงแล้ว <laughs> โอ้ยโดนลิด ไปจีจีผม มาได้ห้องแล้วผมเจอตัวจิโร่นะ มา น่าจะเก่งเอาเรื่องดูจากชื่อแล้วก็ skin ละ ตึง เฮ้ยผมรีดได้นะเมื่อกี้เขามีดอได้ไง สงสัยกะผิดจังหวะไปหน่อย โอ้ยปลาสวยมาก ผมไม่ได้จะไอ้นี่นะเนี่ยไม่ได้จะแหน่นะ ผมจะกดไซส์แอร์หรือว่าแซนั่นแหละ จะได้แน่เฉยเลย ไปรีโคฟ ชอบรีโคฟหมัดมากเลย <laughs> มันแบบมันดูเล่นมันเดีย เพื่อตีโดนอะ โอ้ ไป ไป <laughs> สนุกจริงครับผมรีโคฟหมัด รีดได้เลย ไม่โดน เฮ้ยติด <laughs> หัวติดคือ ปล่อยพลังเอาปล่อยผิดทาง ลืมไปว่ามันสไลด์ลงไม่ได้ ไปจีจีครับผม มาได้ห้องแล้วเจอตัวจิโร่ มา แรง top เซิร์ฟด้วยผมคนนี้ ผมรู้จัก ปึ๊บเก็บอาวุธทันด้วย นี่เขาขึ้นสวยมากเลยเนี่ย เฮ้ย บอดดอสสวยจัดนะสวยจัด <laughs> โอ้กดผิด ลีดเลยกดสปอตดอสดีนัก ขอสปอตดอสครับผม โอ้ยว้าว ผมเบาทูคอมโบโคตรจะบ่อย โอ้ ตายเนี่ย <laughs> เขาตีทีนึง โอเคตาย <laughs> ได้ทำ damage นิดนึงก่อนตายก็ถือว่าโอเคละ ไป เอ้ยเล่นลูกแก้วบ้างดีกว่า เปลี่ยน feel บ้าง ไม่โดนด้วย ครั้งนี้เขา spot dodge ปึ๊บปึ๊บแซ ใส่ซิก ไปจีจีครับผม มาผมในห้องแล้วเจอตัวโมเด็ก มา เอาเขายืนนิ่งหมายความว่าอะไร อ๋อรออาวุธ <laughs> แหม่ โอ้ โอ้ย โอ้ย มาแซ กาวพาวนี่มัน น่ากลัวจริงๆ ไป <laughs> รู้ว่าไหนว่าจะทำ ไป สต็อกแรกได้มาครับผม ผมกดคอมโบแรงผมวะเนี่ย เฮ้ย เอาซิก จะกดอีกรอบนึง <laughs> กดไม่ติด อุ้ย โอ้โห ทีเดียวเลย เน้นๆ <laughs> ใส่ซิก โดนแบบปลายๆด้วยนะเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ย ใจเย็น ไป จีจีครับผม โอเค ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย
Following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.